เอาละนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของ All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแบบว่านะ เกี่ยวกับฟริเซอร์ 32 ตัวนะครับว่าจะไปได้กี่ wave และกี่ damage นะครับนะว่า มันจะคุ้มไหมกับ patch นี้นะครับนะวันที่ 19 วันที่ 7เดือน 7 แล้วกันนะครับนะวันนี้ที่ผมอัดอยู่นะครับนะโอเคนะครับนี่ผมมีอยู่ประมาณ 4 คนนั่นแหละเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อน FC อะไรต่างๆหลายแหล่นะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันเลยแล้วกันนะครับนะในเกมตอนวัน wave 30ถึง40 กว่าๆนะครับนะไปเจอกันเลยดีกว่า เอาแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ wave ที่ 51 แล้วนะฮะนึกเลขไม่ออกไงนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วกันนะประมาณ 40ถึง50 นาทีแล้วกันนะนั่งรอประมาณโอ้โหเป็นชาติเศษนะครับซึ่งนะครับในการวางของผมนะครับแบบว่า ก็คือทีมผมแล้วกันนะก็คือผมจะให้เขาวางแบบว่านี้ตำทองนี้แล้วกันนะนี่ก็คือวางหนวดดำอะไรเป็นแบบเป็น last นะครับตัวที่บอกที่ครบเลยป่าวะให้ครบไปเลยแล้วกันนะนี่เป็น first แล้วกันแล้วก็เป็น last แล้วก็นี่เป็น last เหมือนกันนะครับผมนะ แล้วที่เหลือก็เป็น first อันนี้ last เหรอวะ first หรือ last last อันนี้ก็ last ป่าวะ last last แม่งหมดทุกตัวเลยครับเฮ้ยวางหนวดดำเยอะเกินไปไหมวะช่างแม่งแล้วกันนะนะจริงแค่วางแค่เซตเดียวมันก็พอเลยแหละจริงๆอันนี้ก็ส่วนคนนี้หยุดเวลาก็ ปล่อยเขาหยุดไปนะฮะผมขี้เกียจหยุดเว้ยผมหยุดได้ไหมหยุดได้แต่ผมขี้เกียจนะครับ แล้วก็ นี่คือ damage ของฟิเซอร์นะครับนะในการแบบว่าใช้ตัวแล้วประมาณ 4,000 บาท นะครับเชื่อป่ะเชื่อป่ะไม่เชื่อเดี๋ยวกูอัพไปดูด้วยทุกคนนะ หาแป๊บนึงนี่ตรงนี้เลยปึ๊บขั้นแรก300แล้วก็500ไป700แล้วก็อีกประมาณเท่าไหร่วะ สองประมาณ 1,300 1,300 1,400 2,000 3,000อีกนิดหน่อย4,000ประมาณ 4,000 กว่าบาทแล้วกันนะฮะถือว่าคุ้มไหม damage กับใส่ลูกแก้วด้วยนะ <laughs> เสียงหายแล้วก็ประมาณเวล80นะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 เท่าไหร่วะ 23,000นะครับถือว่าดีมากนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเล่นได้ อันนี้คือมันแล้วแต่ว่าคุณจะหยุดเวลาได้ดีขนาดไหนไว้ว่าหยุดดีไหมหรือว่าไม่ดีถ้าเกิดหยุดดีหน่อยเนี่ยนะมันก็จะไปไกลกว่านี้หน่อยนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอง43 ล้านแล้วกันผมเอาตั้งต้นคือคนแรกแล้วกันนะครับโดยการมีหนวดดำวางอยู่ข้างหน้าประมาณนี้เนาะ นะฮะถ้าเกิดไม่มีหนวดดำก็อยู่มา20 กว่าล้านทำนองนี้เนาะประมาณนี้แหละของผมก็อยู่วางนี่มุมขวาสุดเลยผมเน้นตรงนี้ไงผมเน้นตรงนี้นะฮะใครที่เข้าออก Discord วะ ช่างแม่งแล้วกันนะก็คือผมเน้นตรงนี้นะครับแล้วก็คนอื่นบางคนแม่งเน้น ตรงนี้บ้างอะไรมันก็แล้วแต่ให้วางนี้เลยแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากเล่นฟรีเซอร์นะครับ ให้วางตรงนี้นะครับอย่าวางในแถวนี้แล้วกันแถวนี้มันไม่ค่อยคุ้มค่าอะไรมั้ง เปล่าวะ มันก็ได้แหละแต่ว่ามันแปลกๆว่ะเดี๋ยวผมมาลองวิจัยกันดูแล้วกันว่ารอบหน้าแล้วกันนะรอบหน้า นะครับว่าตรงไหนว่างคุ้มกว่าไหนว่าไม่คุ้มอะไรงี้แล้วกันนะจ๊ะนี่ลืมกด buff ระยะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้คือแบบระยะ buff ระยะด้วยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ117เว้ย117เนี่ยตรงนี้นี่จำมาไว้เลยตรงนี้นี่ตรงต้นมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวไม่ใช่ตรงหมากฝรั่งเว้ยประมาณนี้เว้ยนะแล้วรอดูแล้วกัน นะอีกประมาณ5 wave นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยหนึ่งแล้วกันแต่ก็มีสาระเล็กๆน้อยๆเปล่าวะ มีแหละเนาะมีแหละเราดูก่อน เมื่อไหร่ buff จะหายวะกูรออยู่เนี่ย อันนี้คือ buff 3นะครับอันนี้คือ buff วนนะครับนะก็ผมจะไม่สอนแล้วกันเพราะมีคนอื่นเขา buff ไปแล้วเว้ยเพราะกู buff ไม่เป็นเหมือนกันนะฮะอันนี้คือโอ้โหระยะมันต่างกันริบลิ่วเลยดูดิมันต่างกันริบลิ่วเลยอยู่แค่ประมาณตรงนี้เองเว้ยนะครับอยู่ประมาณโอ้โหห่างกันประมาณ20ป่ะประมาณ20 rate ก็คือระยะป่ะทุกคน rate แหละ นะนั่นแหละครับนะผมเรียกว่า rate แล้วกันไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเว้ยนะฮะ ในอย่างนี้มันก็จะได้เปรียบของโซนผม นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วกันมันก็จะได้ damage เพิ่มมันหน่อยๆวะ เดี๋ยวข้างหน้าแล้วกันนะใครอยากให้ผมทำตัว32แบบตัวอะไรก็มาบอกกันได้นะครับนะ แล้วถ้าเกิดยอดวิวถึงประมาณหลักพันนะเว้ยคลิปนี้ถ้าเกิดถึงถ้าเกิดถึง500ผมทำต่อนะครับ500ถึง1,000นึงนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับนะว่าจะมีคนอยู่ไหมเฮ้ยไม่ใช่จะมีคนแบบว่าต้องการอะไรคอนเทนต์แบบนี้ไหมนะฮะ นี่คือผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลย ง่ายๆนะครับนี่ตัวละเท่าไหร่วะ9 ล้านเหรออู้ easy วะ easy ทำไมเขาไม่หยุดเวลาอ๋อหยุดอยู่แม่ ปึ๊บความจริงไม่ต้องเพิ่ม buff ระยะแล้วก็ได้นะเว้ยตรงนี้มันน่าจะตีถึงอยู่แล้วนะฮะ นี่เราก็ถึงวะไม่น่าถึงมั้ง buff เถอะนะทุกคน ซึ่งนะฮะตัว buff ระยะมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ สำหรับคนที่หยุดเวลาเนี่ยนะฮะแนะนำนะฮะให้เอาตัวนี้วางอยู่รอบๆบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแนะนำนะครับถ้าเกิดจะ ใช้ จะบอกว่ายังไงดีแบบว่า แนะนำครับต้องสื่อสารกับคนหยุดเวลาดีๆนะครับเพราะว่ามันจะ stun พอ stun ไม่พอมันจะนี่ด้วยเว้ยอะไรวะมันจะต้องนับประมาณ4วิเหมือนกันนะครับประมาณ4วิแล้วกันนะผมพูดว่าประมาณ4วิแล้วกันมัน stun แบบว่าหยุดอยู่อย่างเงี้ยประมาณไม่กี่วิเองประมาณวิ2วิแล้วมันจะไม่คุ้มกับโกโจที่เราหยุดเวลาไปประมาณ8วิ9วิเว้ย นะครับนะเอ้ยตอนนี้ประมาณ20กว่าล้านแล้วเฮ้ยถึง6ขอ60 wave เถอะ ได้ไหมขอสัก60 wave damage แบบว่า easy มากเลยประมาณ50อาตีไปประมาณ50แล้วกันแล้ว นะครับถ้าเกิดเป็นตัวอื่นมันอาจจะดีกว่านี้อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ผมทำได้แค่นี้แหละครับนะว่าผมอะนะครับทำได้แค่นี้เลยครับนะนะพอฟิเซอร์มันทำได้แค่นี้แหละนะเว้นแต่เขาหยุดเวลาให้ดีกว่านี้นะครับซึ่งก็ ผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเขาทำได้ดีไหม หรืออะไรยังไงนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับขี้เกียจ buff ครับก็เลยให้คนอื่น buff ไปเว้ย <laughs> ถือว่า easy dude นะฮะเราได้อยู่แค่40กว่าล้านเองเอ้ย หยุดไปอันนี้ได้อยู่60 wave โอเคแล้วครับได้อยู่60 wave ถึง100ล้านวะ แต่ทุกทีอันนี้เว้ยอันนี้คือผมเอาแบบว่าแค่ตัวเดียวแบบว่ามา test damage ด้วยถ้าเกิดคุณมีตัวเช่น คูมะหรือ โกคูความจริงก็มีโกคูเอามาแทนตัวนี้ได้เลยหรือว่ามีตัวอะไรว่า ตัวตีพื้นอะไรเงี้ยทุกคนน่าจะแบบว่า ดีใจกว่านี้มันน่าจะได้ damage เยอะกว่านี้นะครับประมาณหลายร้อยล้านนะประมาณ500-600ล้านแต่อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีป่าเดอะวันป่าไอ้คานอนะครับนะเดอะวันมันยังไม่มากูรออยู่เหมือนกันนะ มันอาจจะมาปุ๊บปั๊บอะไรอย่างงี้มันอาจจะมาทุยมันอาจจะแบบว่า300ถึง600ล้านอะไรอย่างงี้นะครับนะ ถ้าเกิดวางแบบตามพื้นนะเว้ย นะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเราจะได้กี่ล้าน damage วะ เฮ้ย ตัวบินโอเคนะครับผมว่าแตกว่ะผมว่าแตกนี่เราอะไรวะเราไม่สามารถหยุดอะไรวะเพิ่มไป wave ที่61ได้นะเพราะว่ามันขั้นมันการแบบว่าอะไรวะการปั๊ม wave นะครับมันคือ อันนี้เขาก็ทำถูกแล้วว่าการปั๊ม wave มันก็ถูกแหละ นะมันก็แล้วแต่ว่า ช่างแม่งแล้วกันนะทุกคนนะเราดูกันดีกว่าได้100 ล้านเองเหรอโอ้อันนี้คือใส่ op แบบว่าเวล80ด้วยทุกคนก็ลองเอาไปคิดเอาเองแล้วกันว่าควรทำไหมใน patch นี้นะครับซึ่งแนะนำครับไปหาตัวอื่นดีกว่านะครับสำหรับตัวผมนะว่ามันมีตัวอื่นมันดีกว่านี้เยอะนะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ต้องเอาฟรีเซอร์มาก็ได้เดี๋ยวอันนี้คือสำหรับคนงบน้อยนะครับถ้าเกิดฟรีเซอร์มีให้สุ่มประมาณ4ดาวมาเยอะๆหรือว่า5ดาวเดี๋ยวแม่งช่วงนี้แม่งไม่มีเลยเวยเนี่ยก็เลยแบบว่าเอามารีวิวหน่อยนึงแล้วกันนะเพราะว่ามีคนถามใน stream อยู่ด้วยนะครับว่าฟรีเซอร์ดีไหมพี่ฟรีเซอร์ดีไหม มึงมาดูคลิปนี้เอา <laughs> นะครับว่ามันดีไหมนะครับนี่คือได้อยู่ประมาณ50นะตีไปประมาณ50ถึงประมาณ100ล้านแล้วกัน อันนี้คือหยุดอันนี้คือเขาหยุดเวลานะเว้ยเขาหยุดเวลาถ้าผมหยุดเวลาผมอาจจะได้น้อยกว่านี้นะเว้ยโอเค ได้อยู่มานี้60 wave นะครับแต่ก็ โอเคอยู่ผมได้55ล้านโอเคไหมสำหรับมือใหม่แล้วมือใหม่ ผมว่าเวล1ฟรีเซอร์ผมคิดว่าน่าอยู่แค่ประมาณ20ถึง30ล้านนะถือว่าเล่นได้อยู่นะครับนะก็เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับผมที่รับชมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับนะบ๊ายบายครับผม